สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ บ่ว่าจะเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทุกๆ ท่านนะครับ แฟนคลับแฟนหมอลำนะครับ กะมื้อนี้มีข่าวอิหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้องนะครับผม กะก่อนอื่นกะฝากช่องเดช JO1 Official ไว้นำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องเดช JO1 ช่องน้อยๆ นะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดัน เพื่อเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้อง แล้วก็มาแจ้งข่าวสารให้พี่น้องฟังครับผม กะมีหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้องเนาะมื้อนี้เนาะ พอดีไปเจอโพสต์เนาะครับพี่น้อง โพสต์อีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์นะครับผม เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งโพสต์นะครับ หลายๆ ท่านอาจจะเห็นแล้ว หรือว่าหลายๆ ท่าน บางท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับผม อีหล่าโพสต์อีหยัง เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งบรรยายความในใจต่อพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ เพิ่นบรรยายว่าจั่งใดนะครับพี่น้องครับ เพิ่นบอกว่า <coughs> อีหล่าขอบพระคุณมาลัยของพ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ ทุกคนเด้อจ้า นี่ ที่สนับสนุนอีหล่าในเส้นทางนี้อยู่ตลอดนะครับ บ่ว่าอีหล่าสิเฮ็ดหยังนะครับ พ่อๆ แม่ๆ ก็ยังพร้อมสนับสนุนอีหล่า และก็คอยซัพพอร์ตอีหล่าอยู่ทุกอย่าง ในเส้นทางนี้ หล่าพร้อมสิมอบความสุขให้พ่อๆ แม่ๆ ที่มาชม มาสนับสนุนหล่า และที่ลืมบ่ได้คือ ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี และพ่อกานต์ชัยนะครับ ผู้บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่า บ่ว่าหล่าสิพ้อปัญหาใหญ่ส่ำใด คำว่าพ่อก็ยังสิคอยให้กำลังใจหล่า และคอยชูปีกปกป้องหล่าและครอบครัวหล่าตลอด จากเด็กน้อยที่บ่เคยมีอิหยังเลย จนได้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการนี้เกือบจะ 3 ปี พ่อๆ แม่ๆ ของหล่าก็ยังคอยผลักดันอีหล่าตลอดนะครับ ขอบคุณพ่อโจ ผู้ ผู้เป็นแสงสว่างให้ลูกๆ ได้ทำมาหากิน เปิดทางให้ลูกๆ ได้มีอยู่ได้มีกินทุกมื้อนี้เด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อกานต์ชัย ผู้บ่หวังหยังนำหล้า พ่อคือพ่ออีกคนของหล้าที่หล้าฮักและเคารพอยู่ตลอดเวลาเด้อจ้า นี่ครับ หล้าอุ๋งอิ๋งพร้อมโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวอีหล้า หากบ่มีคนที่กล่าวมานี้ก็คงสิบ่มีคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้ ขอบพระคุณครูสาวน้อย ทุกท่านที่สร้างสรรค์โชว์งามๆ นะครับ ของอีหล้า ขอบพระคุณทีมเพชร แดนเพชร และทีมอาจารย์นักดนตรี และพ่อๆ พี่ๆ คอนวอยที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังการโชว์ทุกโชว์ของอีหล้า หากบ่มีทุกคน คำว่าทีมเพชรกะคงสิบ่มีทุกมื้อนี้ และอีหล้าก็ขอบคุณมาลัยจากพ่อๆ แม่ FC พลังเงียบ และทุกๆ มาลัยที่พ่อๆ แม่ๆ FC ของหล้าได้สนับสนุนหล้า ขอบพระคุณบ้านฮักของหล้าทุกหลัง ที่พร้อมใจอยู่เคียงข้าง ขอบพระคุณ FC พลังเงียบที่คอยเบิ่งหล้าอยู่ห่างๆ หัวใจดวงน้อยๆ พร้อมสิเป็นรอยยิ้มให้พ่อๆ แม่ๆ FC เป็นความสุขให้พ่อแม่ตลอดไปเด้อจ้า อีหล้าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ชม ได้เบิ่ง และความสุขให้พ่อๆ แม่ๆ ตลอดไปเด้อจ้า มาลัยไลฟ์สดเฉพาะกิจช่องพ่อกานต์ชัย นี่แหละครับ เด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง ใครที่ได้สัมผัสใกล้ๆ ชิดอีหล้านี่ก็สิรู้ครับพี่น้อง คนที่ได้ใกล้ชิดอีหล้าก็สิรู้ว่าอีหล้าเป็นแบบใดนะครับ อีหล้าคือที่สุดล่ะครับพี่น้อง หนูก็เป็นแสงสว่างอีกคน ที่ทำให้หลายๆ คน หลายๆ คนอยากเป็นเหมือนหนู อยากประสบความสำเร็จเหมือนอีหล้านะครับ หนูก็คือต้นแบบของศิลปินหมอลำรุ่นใหม่ พ่อๆ แม่ๆ FC คิดว่าจั่งใดครับ อีหล้าอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นไอดอลของหลายๆ คนนะครับ บ่ว่าจะเป็นไอดอลนิวเจนนะครับ ใหม่ๆ ที่เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไอดอล คำว่าไอดอลนี่ก็คือเป็นต้นแบบเด้พี่น้อง เป็นต้นแบบ คนอยากเป็นคืออีหล้าอุ๋งอิ๋งนี่ อยากมี อยากเป็น อยาก หลายนะครับพี่น้องครับ FC พ่อๆ แม่ FC กะสิภาคภูมิใจในตัวอีหล่า บางท่าน พ่อๆ แม่ FC กะเว้าบ่ออกนะครับ บางท่านกะน้ำตาคลอ เพราะลูกสาวก็มีครับ บางท่านเห็นกะดีใจไห้ ได้กอด บางท่านได้ใกล้ชิดกะดีใจ นี่แหละครับ เด็กน้อยผู้หนึ่งที่เป็นต้นแบบให้ศิลปินรุ่นใหม่นะครับ เป็นต้นแบบให้ศิลปินรุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตนะครับ ที่กำลังสิก้าวเป็นคือจั่งอีหล่า คือจั่งพ่อโจบอกครับ ผู้ใดสิมาดังเปรี้ยงป้าง คือจั่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่น้อยเด้ครับพี่น้อง น้อยมาก ซึ่งสิเข้ามามื้อเดียวแล้วดังเปรี้ยงป้างเลยจั่งซี้ครับ หายากนะครับ หมอลำรุ่นใหม่ น้องๆ นิวเจนรุ่นใหม่ กะได้แบบอย่างเป็นแรงผลักดันนะครับ ได้แรงผลักดันจากน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นเฉพาะหมอลำครับ ประชาชนหรือว่าคนทั่วไป พ่อๆ แม่ทั่วไปนะครับ ก็ได้แรงผลักดันจากลูกสาวอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลายนะครับ กะดีใจครับ ดีใจนำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พ่อโจ บอสโจ ผู้สร้างนะครับ ถ้าบ่มีบอสโจ คือจั่งอีหล่าว่าล่ะครับ ถ้าบ่มีบอสโจ บ่มีซ้อ บ่มีทีมงานผู้บริหาร กะบ่มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ก็ความในใจของลูกสาวนะครับ ก็ขอให้ลูกสาวเจริญรุ่งเรือง ปังๆ รวยๆ มีแต่พ่อๆ แม่ๆ FC ฮักตุ้มโฮมตุ้มหอมตลอดไปนะครับ ท้ายคลิปนี้กะฝากช่องเดช JO1 Official ไว้นำเด้อ มีข่าวสารหรือว่ามีหยังกะสิมาประชาสัมพันธ์ให้พ่อๆ แม่ FC นะครับ ได้รับทราบนะครับผม กะท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ